สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมพลภัทร ศรีลาพัฒน์มาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดดิจิทัลนะครับ เมื่อประมาณ 500 ปีที่แล้วครับ มีสิ่งประดิษฐ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งได้เปลี่ยนการจัดเก็บและการกระจายความรู้ของมนุษยชาติไปอย่างสิ้นเชิงครับ นั่นก็คือการมาถึงของแท่นพิมพ์กูเทนเบิร์ก ครับ และอีก 400 ปีต่อมาในปี 1939 อลันทัวริงได้สร้างเครื่องถอดรหัส Enigma ได้สำเร็จที่ชื่อว่าบอมเบย์ได้สำเร็จเป็นเครื่องแรกของโลก ซึ่งเครื่องนี้คือรากฐานของคอมพิวเตอร์ในสมัยใหม่ครับ ต่อมาในปี 1969 อีก 30 ปีต่อมา ARPANET เครือข่าย network แรกของโลก ที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้พัฒนาขึ้นมา จนนำไปสู่การพัฒนาจนกลายเป็นอินเทอร์เน็ต ที่เป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงคนทั้งโลกเข้าไว้ด้วยกัน จนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ในปี 2024 โลกของเราได้ก้าวเข้าสู่ ยุคของ artificial intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์อย่างเต็มตัวนะครับ นั่นทำให้เราไปสู่คำถามที่ว่า มนุษย์จะอยู่อย่างไรเมื่อ AI จะเปลี่ยนโลกของความจริง ให้กลายเป็นความไม่จริงครับ ผมอยากชวนคณะกรรมการพูดอย่างนี้นะครับคำตอบของข้อสงสัยนี้ผมมองว่ามันไม่ได้อยู่ที่ปัจจุบัน หรือไม่ได้อยู่ในอนาคตนะครับ ผมอยากให้คณะกรรมการลองถอดแว่นของปัจจุบันออก และลองมองย้อนกลับไปในอดีตครับ ว่าจริง ๆ แล้วอะมนุษย์เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนผ่านมามากมาย เราเผชิญหน้ากับการ disruption มามากมายนะครับ ตั้งแต่การเกิดขึ้นของแป้นพิมพ์กูเทนเบิร์กหรือการปฏิวัติอุตสาหกรรม รวมจนถึงการมาของอินเทอร์เน็ต เราเปลี่ยนผ่าน การเปลี่ยนแปลงมามากมายนะครับ และสิ่งที่เหมือนกันของการ disruption ในแต่ละครั้งนะครับ คือจะมีคนที่ได้ประโยชน์ และคนที่เสียประโยชน์เสมอครับ ผมขอหยิบยกคำพูดหนึ่งของคุณ ยูวาโนเอลฮารารีนะครับเขาเขียนหนังสือเซเปียนและโฮโมดิอุสนะครับ เขาใช้คำพูดว่า ท้ายที่สุดแล้วในทุกๆชนชั้นในทุกๆสังคมของมนุษย์ จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า useless class หรือชนชั้นที่ไร้ประโยชน์เกิดขึ้นนะครับ คือที่สุดแล้วจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์ และกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งจะสูญเสียความสามารถลงเรื่อยๆ เมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาในครั้งนี้ก็คือ AI ครับ useless class ก็จะเกิดขึ้น ผมมองว่า Useless task ก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่เราจะมองแค่ ตัว AI จะทำลายโลกอะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คำพูดที่ว่า AI จะเปลี่ยนโลกของความจริง ให้กลายเป็นความไม่จริง ผมคิดว่าโลกของความจริงก็ยังคงเป็นความจริงเหมือนเดิมครับ เราไม่ได้พ่ายแพ้ให้กับ AI แต่เราพ่ายแพ้ให้กับคนที่สร้างมัน และคนที่ เรียนรู้ที่จะใช้มันได้ดีกว่าเราแค่นั้นเองครับ เฮนรี่ฟอร์ดไม่ได้สร้างรถขับเคลื่อนสี่ล้อมาเพื่อวิ่งแข่งกับมัน มนุษยชาติก็ไม่ได้สร้าง AI มาเพื่อแข่งขันกับมัน แต่เราสร้างมาเพื่อใช้มันครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ได้เปรียบในการเปลี่ยนแปลงของคลื่นลูกใหม่นี้ ก็จงไปเรียนรู้ที่จะใช้มันครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ